สวัสดีครับนี่ก็เป็นฐานลอดเชือกนะครับ วัสดุอุปกรณ์สำหรับฐานนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มีแค่ไม้ยาวๆนะครับ กับเชือกนะครับ มามัดกับไม้นะครับ แล้วก็วิธีการเล่นนะครับหนึ่งนะครับ ก็จะต่อแถวเรียนเป็นตอนลึกนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนนะครับคลานเข้าไปตามเชือกนะครับ จนไปถึงแบบซิกแซกนะครับ จนไปถึงอ่าเชือกกับไม้ด้านสุดท้ายครับ ก็ถือเป็นการเสร็จภารกิจครับ
จำได้บ่ตอนที่เฮาเป็นหมู่กันตอนเด็กน้อยไอ้มักส่วนน้องไปนั่งมากระดกเป็นประจำให้แต่ว่ามีเวลาไอ้ก็ส่วนน้องไปนำตั้งแต่เช้าจนว่าค่ำจนเหงื่อไหลใครย้อย ไผสิคิดว่ามือนี้สิได้มาเป็นแฟนกัน ว่าไปแล้วกะตั้งโดนกะตั้งนานมาแล้วได้ ที่แต่เฮาสองคนนั้นบ่ได้ส่วนกันไป ออกไปนั่งมากระดกคือตอนเป็นเด็กน้อย น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุถึงน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันนั่ง อายเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง ก็ยังม่วนอยู่คือเก่าคือตอนเฮาเป็นเด็กน้อย ที่ได้กลับมาซ้ำห้อยบรรยากาศของความฮักบ่มีแนวสิมาเฮ็ดให้ฮักเฮาเสียหลักคันว่าเฮาฮู้จักฮักกันคือมือเก่า น้องสิพาไปทบทวนความหลัง สิพาไปนั่ง เด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเด้อเดียงเด้อเดียงเด้อเดียงดังอายุทั้งน้องอยู่ตลาด เป็นกันลุกเป็นกันลุกเป็นกันดัง ไอเดียงเด้อน้องเดียงเด้อเฮาเดียงดัง มันก็เสียวทุกครั้ง ยามลมมันทังมันทังมันทัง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 ตอนเฮาเด้อเดียงดัง